สวัสดีครับ ผมนายวรกรมานะครับ วันนี้ผมก็จะมา present ฟีเจอร์ ระบบประตูอัตโนมัติในโปรแกรม PLC ของผมกันนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ present ตัวระบบการทำงานหลักๆ ไปแล้ว ก็คือการแตะ Sensor แล้วมีการเปิดปิดประตูแล้วเล่นเสียง buzzer นะครับ วันนี้ผมก็จะ present พวกฟีเจอร์ที่ว่าถ้ามีการแตะ3ครั้งติดกัน คือถ้ามีเด็กมาเล่นนะครับ ระบบจะทำงานยังไง ซึ่งครั้งที่แล้วของผมนะครับ มันเกิดเป็นไปตามไม่เป็นไปตามที่ผมคิดไว้ก็คือ เมื่อมันถึงเวลา 10 วินาทีในการตัด interrupt ไปแล้ว มันกลับมาทำงานต่อทันที ซึ่งผมไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น ผมต้องการให้ระบบมันทำการ reset แล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลยครับ คือเหมือน <coughs> ปรับระบบใหม่เลย ระบบที่ 2 ของผมก็คือ ระบบ การเปิดประตูค้างไว้ ผมทำได้คิดแล้ว ผมคิดว่าทำไมเราไม่ทำระบบที่ว่าสามารถเปิดประตูค้างไว้ทั้งที่อยู่หน้าประตูได้ด้วย ไม่ต้องเดินเข้าไปเพื่อไปแตะปุ่มจอเพื่อล็อกประตูค้างไว้ แล้ววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น PLC ของผมนะครับ กับบอร์ด breadboard ของผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัว ที่จะจ่ายไฟให้นะครับ ผมก็จะเปิด ได้แล้วครับ ซึ่งนี่ครับ นี่คือระบบหลักนะครับ ก็มันทำงาน 7.5 วินาทีก่อนที่มันจะปิดประตูให้นะครับ แล้วระบบปิดประตูนี่ก็จะมีตัว PIR sensor เช็คก่อนว่ามีคนหรือไม่ ถ้าไม่มีคนแล้วมันถึงจะปิดประตูให้นะครับ ต่อมาระบบถัดไปนะครับ เป็นระบบการตัด ระบบเมื่อมีคนแตะปุ่มเล่นนะครับ ก็ผมจะลองทดสอบไปดู แตะ3ครั้งอย่างรวดเร็วภายใน 10 วินาที แล้วก็จะทำการเล่นเสียง buzzer เพื่อเป็นการไล่เด็กมาเล่นนะครับ จะเปิดค้างไว้แล้วหยุดระบบทั้งหมด 10 วินาที จึงจะทำงานต่อ ปกติ ครับผม ตอนนี้คือมันกลับมาแล้ว เป็นปกติ ซึ่งในคลิปก่อนครับ พอผ่านไป 10 วินาทีแล้ว ระบบมันดันทำงานต่อ ก็คือมันประตูมันปิด ก็คือมันค้างระบบอะไร คำสั่งก่อนหน้านี้มันค้างอะไรไว้ มันก็จะไปทำต่อก่อนหน้านี้ แต่ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยทำการปรับแต่งแก้ไขใหม่ ถัดมานะครับ ระบบการเปิดประตูค้างไว้ ก็จะทำการแตะกุญแจค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ นี่ครับ ก็อย่างนี้ก็หมายความว่าประตูมันจะค้างไว้ เพราะว่ามอเตอร์ตัวที่2ยังไม่ทำการหมุนนะครับ ก็ เราจะปิดประตูหลังจากที่มันค้างไว้ยังไง ก็คืออย่างเช่นเราขนของใช่ไหมครับ เราก็เปิดประตูค้างไว้ พอเราขนของเสร็จเราต้องการปิดประตู แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่ง ครับผม ระบบก็จะมีดังนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตัวโปรแกรมแล้วก็อธิบายฟังก์ชันที่ใช้ แล้วก็ชี้ให้เห็นอัปเดตที่ผมได้แก้ไขมานะครับ เพื่อให้ฟีเจอร์ใช้งานได้ดี ได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวX ตามที่เราใส่ label ไว้นะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นโปรแกรมที่ผมยังไม่อัปเดตนะครับ ด้านขวานี่คือโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์ของผมแล้ว ก็มันจะต่างกันนิดนึง ก็คงที่ว่าไอ้ตรงด้านขวานี่มันจะแก้ไขฟีเจอร์ให้ใช้งานได้ถูกต้องมากขึ้นครับ พวกตัวหนังสือสีชมพูนี่ก็สามารถมาดูได้ในตรง label นี้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นโมดูลตัวไหนเป็น X หรือ Y หรือว่าเป็น Relay ครับผม ทีนี้ก็มาเริ่มเลยนะครับ Induct Prox นี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับโลหะนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นใช้เป็น RFID หรืออะไรสักอย่างที่เข้ารหัสได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ผมเพิ่มขึ้นมา เป็นฟีเจอร์เรื่องการแตะบัตรค้างไว้เพื่อเปิดประตูค้างไว้จนกว่าและจะปิดเมื่อเราแตะบัตรอีกครั้งเท่านั้น ใน 2 คนนี้จะมีต่างกันอยู่ที่ step ที่ 40 นะครับ คือ step นี้ ที่ผมเพิ่มตรงนี้มาเพื่อที่จะให้มันมีการรีเซ็ตเซนเซอร์ตัวจับการเคลื่อนเซนเซอร์ตัวจับโลหะนะครับ และนั้นก็จะส่งผลถึงตัวโปรแกรมให้โปรแกรมทั้งระบบมันหยุด สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ในระบบมันใช้ inductivity hold ทั้งคู่นะครับ ซึ่งถ้าผมรีเซ็ตในบรรทัดนี้ แปลว่าข้างในโปรแกรมก็จะหยุดทำงานไปด้วย มันจะโดนตัดไปตั้งแต่จุดนี้เลย หมายความว่าระบบนี้ถ้าไม่ได้ใช้ตัวหน้าจอกด overwrite มัน ระบบก็จะถูกตัดทันทีครับ ซึ่งมันก็จะสามารถแก้ปัญหาได้เมื่อในคลิปที่แล้วผมทำการแตะเซ็นเซอร์ 3 ครั้งติดกันเพื่อและระบบตัดโปรแกรมทุกอย่างเพื่อที่จะป้องกันการแตะบัตรเล่น แล้วก็กลับมาที่จุดดั้งเดิมนะครับ <coughs> แต่ปัญหาของโปรแกรมตัวที่แล้วของผมก็คือหลังจากที่มันค้าง 10 วินาทีและเล่นเสียงไล่ 10 วินาทีแล้ว ประตูกลับมาทำงานต่อทันที ผมจึงทำการรีเซ็ตด้วยคำสั่งตรงบรรทัดนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงที่ผมแก้ไขถัดไป ก็จะมีตรงบรรทัดนี้ครับ สังเกตว่าตรงนี้ผมจะใช้คำสั่งจากดั้งเดิมผมใช้ประมาณ 5 บรรทัดนะครับ จะมีคำสั่งเปิดประตูใหม่ก็เปิดเสียงเซตทุกอย่างใหม่ ผมคิดใหม่แล้วผมคิดว่าผมควรจะใช้แค่คำสั่งเซตเพื่อไปปิดประตู เปิดประตูค้างไว้และปิดประตูเดียว เพราะว่าในเมื่อเงื่อนไขแรกก็คือถ้าผมแตะบัตรทันทีประตูก็จะเปิดให้ผมทันที แต่ถ้าผมแตะค้างไว้ 5 นาทีประตูก็จะเปิดซ้ำเข้าไปอีก ผมเลยคิดว่าผมควรจะใช้ฟังก์ชันเปิดประตูอันเดียวกัน แต่ควบคุมการปิดประตูแทนที่มากกว่า ผมจึงตั้งเมื่อมีการแตะบัตรค้างไว้ แตะบัตรพอแตะบัตรปุ๊บประตูก็เปิดอยู่แล้ว แต่ถ้าแตะค้างไว้ 5 วินาที ประตูมันก็จะไม่ปิด มันจะจ้ำมาที่ตรง P2 ตรง pointer ตรงนี้นะครับ และจะข้ามบรรทัดด้านบนในการปิดประตูเข้าไป ก็จะมาเซตตรงรีเลย์นี้นะครับ เซตรีเลย์ M10 แล้วก็ตั้ง timer ไว้ที่ 10 วินาที แปลว่าภายในเวลา 10 วินาทีนี้ ถ้าผมแตะ Sensor แล้วประตูมันถึงจะปิด ตรงที่ที่ผมตั้ง 10 วินาที เพราะว่ามันเป็นตัวด้านบนนะครับ มันมีการตั้งไว้ว่าต้องโฮไว้ 5 วินาที ผมเลยตั้งตรงนี้ไว้เป็น 10 แปลว่าประตูมันจะไม่ปิดทันทีนะครับ มันจะมีตัวมากันไม่ให้มันปิดทันทีไว้ และเมื่อมีการแตะ Sensor ค้างไว้แล้ว M10 ก็จะทำงาน หมายความว่าประตูจะไม่ถูกปิด เพราะว่ายังไม่สามารถไปถึง M11 ได้ ประตูจะปิดได้ก็ต่อเมื่อเราแตะ Sensor ตัวจับโลหะอีกทีหนึ่งเท่านั้น เมื่อเราแตะปุ๊บจะทำให้บรรทัด step 135 มันครบ และทำให้เซต M11 ถูกเซตนะครับ แล้วพอ M11 ถูกเซตปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำฟังก์ชันในการปิดประตูครับ ครับผม ข้อแตกต่างของโปรแกรม 2 โปรแกรมนี้คือเท่านี้ครับ แล้วก็ตัว M11 นี้ก็จะไปถูกรีเซ็ตในบรรทัดนี้ หมายความว่ามันจะวนกลับมาทำงานบรรทัดนี้ได้เรื่อยๆ ก็สามารถไปทดสอบได้นะครับนำโค้ดของผมได้ทำการอัปโหลดขึ้น Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปสาธิตทดสอบเองได้ แล้วก็ถ้ามีไอเดียเรื่องประตูหรือไม่ใช่เรื่องประตูก็ได้นะครับ ไอเดียในการทำระบบอะไรสักอย่างขึ้นมา สามารถเสนอได้ลงในคอมเมนต์ของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม
ยังไงวันนี้ผมก็จะมา present ฟีเจอร์2ฟีเจอร์นี้นะครับ ก็เอาไว้ถ้ามีไอเดียผมจะมา present อีกนะครับ ขอบคุณครับ